ครัวเรานะครับท่านผู้ชมนี่ก็ได้เนื้อมาวันนี้ไม่ไม่ตอดไข่แล้วนะครับมีเนื้อเดี๋ยวเรามาแกงเนื้อนะครับ ท่านผู้ชมมาแกงเนื้อ ครับท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับเนื้อเพิ่งได้มา ก็ตกมาจีแล้วนะครับตกมาจีก็เอาแล้วกองปีมัน หนึ่งโล นะครับเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับ เอาครับเปล่าเปล่าคั่วเดี๋ยวเรามาคั่วเปล่า นะครับคั่วกับภาษาบ้านๆเราก็ว่าลิเซ่ครับลิเซ่ผมก็ลิเซ่ คั่วให้เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาเอามาเต็มนะครับ อืม
เราทำเหมือนนู้น
อ้าวยกแล้วนะครับ
ว่านั่นก็ได้ดำหมดแล้ว
เทกับ ปันนำเท ใส่เครื่องครับ เครื่อง ลายเครื่อง ใส่เคยครับ กะปิ เคย เดี๋ยวน้ำเดือดก็ใส่เนื้อ เต็มลิเซ่ครับ ใส่เนื้อครับ คนในตัว ใบกรูดครับ นี่ใส่เลยใบกรูด
มาโน้ตต่อไปว่าถือมาได้ก่อนน้อง
อืม ใบกรูดครับ
ไปแล้ว
ใส่ใบกรูดครับ อืมใส่ใบกรูด ใส่ใบกรูดตักเทียใบ กรูดเทียใบ ยบยบ เป็นอันว่ายบยบกับ อืม คนในตัวครับ ควีนไม่ควีนกับไม่ควีน เก่งเนื้อไม่ควีนกับ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะปักให้ได้น้ำแห้งเราใช้วัวเทครับ กำลังกลักๆเลยครับ นี่ นี่ครับกำลังกลักเลยครับแกงเนื้อ เนื้อวัวแล้วนะครับวันนี้เนื้อวัว นี่วัวเตะนะครับก๋วยใจ วัวเตะก๋วยใจ ให้น้ำพอมัดๆนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดแล้วครับเดี๋ยว ให้น้ำแห้งสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิเข้าไปนะครับ ก่อนแบบเปื่อยไม่เปื่อยครับ เนื้อสดๆนี่มันครับ มันเพิ่งเฉียดตอนเช้าเลย เฉียดว่าเช้า ที่มันเฉียดเอามาให้หนึ่งโล เนื้อนวลครับ เดี๋ยวใส่วัวเตะเลยครับ วัวเตะครับท่านผู้ชม อืม ใส่วัวเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมตอนนี้ใส่วัวเทแล้วนะครับท่านผู้ชมเออ นี่ครับเราเราไม่นานเราก็จะได้แกงเนื้อสดๆเลยนะครับ เนื้อวัวสดๆเพิ่งเฉียดวันนี้นะครับเฉียดวันนี้แบบสดๆกันเลยนะครับ เพราะถ้าไม่สดในเนื้อกินไม่ร่อยนะครับเนื้อมันจะ แข็งนะครับมันเจน้ำแข็งไม่ร่อยครับ ต้องเอาเนื้อแบบสดๆไม่แช่ตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับแกงเนื้อเดี๋ยวเราไม่ต้องใส่อะไรมากมายปลอกเกลือก็ใส่พอดีแล้วใส่เกลืออะไรนิดๆครับ ผู้ชม เกลือนิดๆผงชูรสนิดๆ
ได้ได้มาได้เราได้ก่อน
ครับนี่ใส่ลิเซ่แล้วนะครับลิเซ่อืมใส่ลิเซ่ใส่ครัวแล้วก็เดี๋ยวนะครับผู้ชม อืม พอลิเซ่แล้วนี่ก็ก็กักๆแล้วนะครับท่านผู้ชมเออนี่เนี่ยโอ้โหดี ได้แล้วนะครับแกงเนื้อ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชิมเลยจาก ชิมเลยนะครับ อืม อืม มันมันเลย อืมเนื้อนุ่มเลยครับท่านผู้ชม เนื้อนุ่มเลยครับเนื้อนุ่มทุกหามเลยครับท่านผู้ชม ทุกร้อยเลย อืมนี่ครับใช้เม็ดบดปีที่แล้วเม็ด ครับ ใช้เม็ดกันนะครับเม็ดเม็ดเตะไปห้าหมดตอนรู้ดูดูนู่นเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ แสดงเป็นอะไรรอยครับเบอร์เลย อืม อืม โอเคครับ หลังจาก แกงเสร็จแล้วนะครับนะครับก็เรามากินข้าวครับท่านผู้ชมเออ มากินข้าวแกงเนื้อครับ ไม่กินนานนะครับแกงเนื้อแกงเทครับแต่วันนี้ลองกินเลย อืม เนื้อนอกลูกตอครับเออ นี่เนื้อลูกตออร่อย ลูกตอต้องกินทั้งเปลือกครับท่านผู้ชม กินทั้งเปลือกแต่ร่อยแต่กินแบบ เม็ดไม่ร่อยครับกินทั้งเปลือก ปลาเค็มครับ ปลาเค็ม อืม โอเคครับนี่ ให้เนื้อ ต้องแบบกล้วยแห้งๆกินร่อยครับเนื้อกล้วยแห้งไม่ต้องทอด อืม ต่อ น้ำเกลือกับ โอเคครับ ไปดิ ใบกรูดครับ นี่อะไรใบกรูด